Good morning, Good morning. ในตอนเศร้ามันนี่กำลังจะอไปเวียกเอาสันส้นๆง่ายๆลดให้กำลังใจทุกคนสู้ต่อไปในบัญหาของตะลุศิ์มันแตกต่างกันสู้ต่อไปอาทางนี้ก็จะสู้ทางนั้นก็สู้กันทุกคนต้องสู้พอเกิดมาสู้เนะเาะในบางครั้งเขาอาจจะทรับสนละอ่อนกำลังอ่อนแหงในด้านจิตใจในด้านแนวนคิดแต่ตาบแตที่เขายังมีลมหายใจเขาสู้ต่อไป โอเคเอาสันส้นๆถึงสั้นแหละให้กำลังใจทุกคนยูบอลใดก็มีปัญหาอุปสรรคที่แตกต่างกันแต่สิ่งหนึ่งเขายังมีความหวังแล้วเขาจะบอภาษากิบแบบบกีบอพเนาะเขาจะบอจะเป็นไนภาษาลาวแบบบยุทธ์บอล่มเลิกเนาะไฟคีปออนกอเงเนาะจนถึงวันสุดท้ายโอเคเอาสันส้นๆึ้นฮอดทุกคนแล้วก็ หักทุกคนให้กำลังใจทุกคนหักกันต่อไปจับมือถือแขนกันต่อไปมิีสิ่งใดดีๆซอยสู้หนูนใจกันในทางบวกโอเคเลิบย่อเอาไป